วันนี้ก็วันที่ 12 มิถุนาอยู่นะคะท่านผู้ชม วันนี้ทำสวนก็มาเด็ดใบไม้ให้อะโวคาโดต้นนี้ค่ะ ต้นใหญ่ๆ จะเที่ยงแล้วค่ะ แต่อากาศก็ แดดไม่ออกนะคะ อึมครึมค่ะ ก็เด็ด ใบอะโวคาโดต้นนี้ ได้เยอะพอสมควร เพื่อให้เขาโปร่งๆเขาจะได้โตไวขณะที่เด็ดอยู่บนต้นอะโวคาโดนะคะ ขึ้นราวบันได ไอ้มอมก็มาขุดคุ้ยค้นต้นอะโวคาโดค่ะท่านผู้ชม ใช้บันไดค่ะ ใช้บันไดขึ้นไปนะคะโอ้เด็ด ถึงแค่ไหนก็แค่นั้นค่ะ ถึงวันนั้นก็เด็ดไม่ได้แล้วก็แค่นี้ ตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วค่ะ 11:33 น.ดูนะคะท่านผู้ชม ใบมันก็จะเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งค่ะ เด็ดใบแล้วก็กิ่งแขนงนะคะ ไม่ใช่เฉพาะใบอย่างเดียว คือเหมือนกับการ ตกแต่งกิ่งให้เขาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบก็จะเต็มพื้นเลย กิ่งด้วย ดูนะคะ ก็จะงาม ค่ะ โอ้โห ก็เด็ดได้สูงพอสมควร เนื่องจากว่าใช้ บันไดเนี่ยนะคะ บันไดเหล็ก ก็มีเวลาจึงทำนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยอะค่ะ ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ ก็เด็ดเพลินเหมือนกัน เด็ดใบไม้ อะโวคาโด ต้องการให้เขา งาม ไวๆ จะได้ออกลูกเร็วๆค่ะ จะได้รู้ว่า ลูกเขาจะเป็นแบบไหน อันนี้เพราะว่า4 ปีกว่าแล้ว โคนต้นเขาก็อุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ต้นนี้ หลังจากที่ เด็ดแล้วก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้ว หมามอมหิวน้ำ ส่งหมามอมเข้าบ้านก่อนแล้ว แล้วจึงมาถ่าย คลิปให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยค่ะ ต้นเขาอุดมสมบูรณ์มากเลย กิ่งแบบนี้ค่ะ ก็ออกเลยค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องขึ้น ตรงใกล้ๆลำต้นเขา แดดจะได้ส่องถึง นะคะ กิ่งเขาก็จะได้แผ่กระจาย จะได้โตไวๆ เด็ดเพลินค่ะ เด็ดง่ายมากเลย เขาไม่เหนียว ใบเขาไม่เหนียว กิ่งก้านเขาก็ไม่เหนียว ก็รู้สึกว่า เด็ดแล้วก็โปร่งโล่งดี ก็คอยดูนะคะว่าเขาจะงามแค่ไหน หมามอมขุด ตรงโน้นจะต้องหากลบหน่อย เพราะว่าราก ฝอยเขาอะค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะเดี๋ยวนะ หมามอมนะหมามอม หัวแต่ อยู่บนบันไดกำลังเด็ดข้างบน มองลงมา โอ้หมามอมมาค่ะ ขุดคุย เห็นรากอะโวคาโดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นก็โตประมาณนี้ ต้นนี้ มันก็ ถ่ายท่านผู้ชมดูแค่นี้นะคะเดี๋ยวค่อยดูต่อไปว่าเขาจะโตแค่ไหนอะโวคาโดต้นนี้ สวัสดีค่ะ